Assignment confirmed.
เออ
Countdown commencing.
กำลังแต่ง กำลังแต่งนี่อยู่เลย
Nouse. Mind the sand.
ไอ้ฝั่งนู้นคนฝั่งนู้นเอาอีกแล้ววินเตอร์ไวฟ์กับไอ้แบงก์กับฮอลลี่
มึงแบตตรงพื้นให้สามอัน
บันนี่
ไอวินเตอร์กับโฮลลี่
บันนี่ด้วยไอ้เหี้ย
เออบันบันนี่ด้วยฝั่งนู้นครบที่เดิมหมดเลยมั้งน่ะ
เฮ้ยป่าเหี้ยอะไรมาเฮ้ย What the fuck
เปลี่ยนแค่คนหนึ่งไอ้เหี้ย
ลงดิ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 ไม่ได้ไม่ได้
ที่เหลือเหมือนเดิมเลย
We've got amazing cards for you to buy.
เหมือนเราเลย
They made me say that.
วิ
หลังมึง
โอ้โหไอ้เหี้ย
A relic is in play.
เอ้ย ฝั่งนู้นอีก
May it tip the game in your favor.
อืม
คนเปิดมาแล้ว
Oh, I bet that card will be amazing.
บอกดิ สองดิบอกดิ
ทุบฮะนี่เลยดิ
ใช่เราต้องบุกไปหามัน
เต็มเลยดิ
เอางั้นเลย
สายันไม่บุก <laughs> ให้อยู่นิ่ง
ขอค่อยๆดันแล้วกัน
ไปดีกว่า กูกับเพชรเท่านั้นแหละที่ทำอย่างนั้นได้
ๆเฮ้ยเอาแล้ว
สหายบุกไปเลยตรงนั้น
มาเก็บตีเนี่ย
อุ้ย
เยอะเยอะขวาเยอะ
มันคมมัน คมจัดเลย
Your spirit has a nice way.
อ่ะกูยิงแถบมันกูนึกว่าห่างมันไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ย
You now, get him!
ไม่คมคุยอะไรขนาดนั้นฟันในฝั่งมันอะ
Seek.
แล้วมันไม่ได้มีฟันในคนเดียวไง
จริง
Sneaky.
ตาเอ
โอ้
ฟันในมันคมมากเลยไอ้เหี้ย
ใช่แม่งคมจริง
Cool relic, but uh, creepy.
วิ อ๋อสองสองต่อวิเองเหรอ
ใช่มันไม่มันไม่ได้แรงมันมันแค่ดอทเรื่อยๆเหี้ย
อืมของตัวเอง แล้วโดนโดน headshot ทีนึงก็ก็ก็จบแล้วอะเอฟเฟกก็ใช้ไม่ได้ละ
ไม่แค่เบียว
อ๋อโอเค
Who wakes the fox spirits?
จะแฟดไปตรงโน้นก่อนครับแฟดถ้าแฟดเป็นโพสแต่นั้นเข้าไปข้างในจะแฟด
เกือบเกือบแล้วนะ
ได้
อะไรวะนะ
มันแฟดมาว่ะ
And
เฮ้ยมันดันมันดันมีมันดัน
มันพีกออกมาว่ะโอ๊ย
อืม
อย่าไอเด็ก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มีด้วยนะเวท
ตรงกูเยอะมาก
มี
ใช่แม่งเด็ก
มีมีอีกขวาขวา
โอ้ยเหี้ย
มันสแกนมาไว้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
แม่นจัดเลยวะ
เด็กร้อยสามไปแล้ว
ๆโอ้ โอ้
เคียมังดัก
มันอยู่ข้างล่างไปยอด
เอาล่างเฮ้ย เหี้ย
อุ้ยเคียกับดัก
เสียงเสียงตรงนั้นอยู่คืออยู่ข้างล่างหมดเลย
Defend your team. You're their only hope.
ไอ้ที่หนึ่งของนี้ก็เถอะ
มันขึ้นมาสอง ตอนนั้นเก่งมากเลยอะ
An enemy still standing.
ตอนในอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ เหี้ย
นะ
ย่า โอ้โห
มี weapon mod ด้วยไอ้เฮียโอ้โหมึงเข้าเข้าเข้าไปหาแม่งยากมาก
ฮะเอาเอาเอาจริงเหรอไม่เอาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยพันโอ้โหของมันดีมากเลย
ไอ้เหี้ย
I was having the
กี่ปืน
เหมือนตานี้ต้องยอมมันเลยไอ้เหี้ย
กี่ปืนก็ได้อันเนี้ย
แล้วมันวางไว้ที่บ้านแล้วมันก็โยนที่พื้นเรื่อยๆอะนะไอ้เหี้ย
ใช่
มีปืนเหี้ย
อะไร
You do have an offering,
อะไรเตะร่วงไอ้เหี้ย
right?
เหมือนตานี้ต้องยอมมาเลยไอ้เหี้ย พยายามแล้วกันนะ
เออ ยากยากยากอันนี้ยากจริง มันวางที่บ้านอยู่แล้วแหละ
วางที่บ้านมันมี
อยู่ที่บ้านมัน
weapon morph ไงไอ้เหี้ยมันหาแล้วมันโยนกี่ปืนก็ได้อะ
ชุบเหรอ ตรงไหนวะ ข้างล่าง
จริง
มันมาว่ะนะ
เฮ้ย
Converter is now
บนบน
burning.
นี่สไลด์มา
ถอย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 
อยู่กับเพื่อน
สวย เอ๊ะข้างล่าง
โอ้มายิงหัวกูเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยบานเลยเหี้ยป้อมป้อมปืนบานเลยสัตว์
นี่เต็มเลยสัตว์ ปืนปืนสามอันไอ้เหี้ย โดดเข้าไปแฟดใส่ห้องมันแฟดให้กูเลย
ผมสอง
โอ้โหลูกซอง
You're their only hope.
ป้อมปืนบานเลยเหี้ย
อู้เยอะ เยอะมาก
เนี่ยอยากได้ปืน
ปืนหลักปืนรองหมดอ่ะ มันโยนมันโยนได้หมดเลยเว้ยมันโยนได้เยอะมาก
ผมไม่มีปืนเลย
มาตั้งป้อม
เอาแตก
เห็นปะโคตรเกรียนเลยอ่ะ
เหี้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้
โหแล้วมีดไง
เหี้ย
แม่งพลิกแพงแม่งดูมันดี
เออ
ไม่ให้กูเจอกับเหี้ยอะไรเนี่ย
เกมนี้แม่งเป็นจัดจัด
บ้านบุกบ้านบุก
Cool relic, but uh, creepy.
กูยาก เฮ้ย <laughs>
And now,
แต่เราไม่มีป้อมปืนอ่ะ
redrawn cards, redrawn opportunities.
รีหาทียศ
วิ่งก่อน
โอ้โห
กูรี
โอ้โห
แต้มเราไม่พอเพื่อน
ได้แต้มเราไหม
โอ้
ก็ยังยากอยู่ดี
ไปแป๊บนึงกูไกล
หัวโต ลูกซองด้วยเฮีย
อืม
Match point. You could lose this.
โอเค
หาเพื่อนบ้างยังเพื่อนพร้อมไหมเนี่ย
บอกให้วางตรงไหนไม่วางตรงไหนอะ
วางบ้านปะ
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้เลยเหรอ โอ้
แฟดมาแฟดมาแฟดมา
มันจะดันมาแล้ว
มิดเลยปะ
เล็กกำแพง
ก็ในว่ะเฮีย
โอ้ยเหี้ยกูโอ้ย
โอ้ยเชี่ยไม่ใช่พนายแต่เป็นลูกซอง ลูกซองที่แบบลูกลูกกระสุนอะ
ยิงไกลกว่าปืนเล่นอีก
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย
แล้วนัดเดียวไปเลยอะ
โคโรนาโลมากร้อยยี่สิบสี่ กูยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
แฟดมิด
ไอ้เหี้ยน่าโลมาก
รู้เลย โอ้
เรียบร้อย
เหี้ย
โอ้ยเฮียหนักจัดเลยกูคิดว่า เพื่อนโดนฟันในไม่ใช่เฮียลูกสอง
Cool relic, but uh,
แม่งแม่งเอาโชคมาแม่งเล่นดิ
หรือ เดี๋ยวไปดูคิวฟีดไอ้เฮียเดี๋ยวมาจำว่าทำควยอะไรกดก่อน
You didn't like that card?
เฮ้ยเอ้า มาอะไรตอนนี้เรา
Oh, I bet that card will be amazing.
ป้อมปืนอะ
Two cards are better than one. I mean, obviously.
มันมี diving lane ไว้เหี้ยปัญหาเลย
อืมเดี๋ยวมึงเรียนมาแน่
มา แอบหลังตู้ได้ด้วยวะ
You do have an offering for me, right?
ไปไหนดีล่ะทีนี้เฮีย
ยากเลยอะ
อืม
Who wakes the fox spirit?
มามาลงมา ขางหรือเหี้ยเกมกู
โอ้ยเหี้ยขึ้นเชือกได้ขึ้นเชือกได้ทางนี้ไม่มีน้ำ
โอเค
แต่บอม drop ไปแล้วเหี้ย
บอมอยู่ที่กู
Stop you in your tracks.
ข้างหน้ามีคนทางเมนอะ
กูโดดแป๊บ
อ้อตายไปแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ย
Not voices.
ยึดแบบทาง
Open wide.
โลอยู่ไออะไรวะเจเกอร์ปะ
อยู่หน้ามึงยศ
สองตัวเลยวะสองตัวฝั่งเนี้ย
One enemy still standing.
ตายหนึ่ง อยู่ข้างหลังยศ
อันนี้
ห้องนั้นแหละ
โลมากร้อยหนึ่ง
สวย
สวย
ปืนฟรีเอ้ยปืนเนนชาด้วยว่ะ
เอนชาน กับเทคไทม์บวกสิบวิ
อะไรวะเนี่ย
หลัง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 ด้วยนึง อ๋อที่นี่โดนกูวันคลิปออกเลยเหรอ
เฮ้ย ล่าง
วันทริค
เดี๋ยวบอมให้
ไหนวะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ อ๋อ
เอื้อ
มันจะลงมาย้อนแล้วบอกครับ
ได้ละ
อืม
โอ้ โอ้ย
โอ้ยสองตัวเอาเพื่อนอะ
สามโอ้โหพี่
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ว่ะ
บอมตกในด้วยไอ้ตัวซอยนี้
โดนสแกนอะ
อืมไอสัตว์เอ้ยแม่งยิง
อืม มันดักหลังได้ปะไหนอะ
สิบลายสิบลายขึ้นไม่ได้โอ๊ต
ไอ้เชี่ยเฮ้ยมันมันปีนเหี้ยอะไรอะกูไม่ได้กดกดกระโดดอย่างเดียวไอ้เหี้ย
กดกระโดดมันขึ้นเหมือนกันเลย
ใช้ปืนเต้น
Down to one left.
กูลืมไปแล้วมีปืนเต้นนี่
No worries, right?
ใช่เราก็ลืม
จริงๆถ้ายิงไปก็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 ได้แล้วไอ้เหี้ย
แล้วแม่งรอแล้วอะเออเมื่อกี้
Now commencing.
รอ
Get ready to ramble.
ตีเดิมไปแหละ
Oh, rumble, rumble.
ไม่ใช่วะ
Wow, that is one
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
big damn dam.
มึงให้กูหายใจบ้างไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงเก่งเกิน
แล้วพักตีแล้วพักตีนี้เก่งกว่าไอ้เหี้ย
คนไทยอะดิ
ฮะ
บีมนาจาเนี่ย
ก็บีม
นาจาด้วย
บีม
ไอ้บีมนา
นาจา
Ready to draw some shard
จา
นาจา
cards?
ฟรีรีฟิล อืม
A relic is in play. May it tip the game in your favor.
เฉยวะ
How save kill and reduce time by some second
เฉยๆหมดเลยอะ
มีแต่
โอ้ยเฮีย
กูรีให้หนึ่งอัน
ไอสัตว์ขยาย
ของหายของหายของหาย
double shot การ์ด
เอาเอาเหี้ยมอง
ไม่ใช่อยู่ใน
ไม่ใช่
มองหน้า
site B แล้วไอ้นี่
ไอ้ damage นี่หว่าไอ้เฮีย
ใช่ site B โดน damage มากขึ้นเนี่ย มันก็ไป A ดีวะ
ก็เข้าไปเอ
อืม
I'm an inventor.
เอออยู่อะ
ลองลองเช็ค A ดูก่อนนะเฮียถ้าไม่ได้จริงก็ไป B ก็ได้
อ่า
มันน่าจะมาอ
ได้ได้ได้
A เฮียคิดว่า
ใช่มันมันน่าจะแบบ เล่นเชิงไอ้เหี้ย
ข้างบนรถ
ข้างบนเลยเหรอ
เจ็ดห้า
โดนไปสิบห้าเหมือนกันเนี่ยเอ้ยเชี่ยขวาโอ้โหกูไม่รู้แมพว่ะ แล้วมันล่อหัวกูด้วย
กูดูบนนะ ไปดูล่าง
กูหยิบเป็นไนโตมานี่หว่าเชี่ยชิบหายละ
จัดให้สามสองหนึ่ง
ไม่ปิดประตู
โอ้ บนอยู่
แล้วลงลงเลยกลางไฟอะนะ
หลัง
เอาวะ
Didn't think it had it in me, digging it.
ในไฟ บินวอล์กอยู่ บินวอล์กอยู่ใกล้ใกล้เบสอยู่ใกล้เบส
กูหาไม่เจอไอ้เชี่ยไม่อยู่หลังไอ้สัตว์เอ้ย
อย่าระเบิดระเบิดอยู่ที่มึง
ไม่ใช่กูนะ
เอาไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยเอ้ยคิดเมดอะไรเนี่ย
Ever heard the phrase army of one?
วิ โหอยู่มุม
That's your team.
คิดเมดมองเป็นมึงอะดิฮะ
Illusion. I am sorry for the pain this will cause. Cover or no?
ฮะ
มีเลือดไหลพี่โอ้
หัน หันไปไหนของมันอะ
ไม่รู้
เมื่อกี้ได้ skill อะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูหาหันไปเจอมันอยู่ใกล้กูมากแต่มันไม่ขึ้นออร่าไอ้เหี้ย ปรับมาใหม่เหรอวะ
มั้ง ปกติมันเห็นเป็นลางๆอยู่แล้วถ้าถ้าอยู่ใกล้
เออลางๆอันนี้ไม่กูไม่เห็นเลยเว้ย
ตึงตึงอะไรวะน่ะ
สแกนอะไรเงี้ย
โอ้ปิดปิดลิฟต์ด้วย
ไปแล้วไอ้เหี้ยแต่กัน
ปิดลิฟต์สแกนฟูบูน
เฮ้ยคนวินวอล์กว่ะ
ไปแล้วคนนี้บอกไปแล้ว
ถ้าดีมคอมโบ
มันเราเราต้องเอนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไปเอดิ
ถ้าเอาถ้าเอาชิวอะ
ชิวเออยู่แล้ว
อ่า
ถ้าจะให้ดีกว่านี้โอ้มันต้องมีการคอมโบที่แบบไอ้ระเบิดหลายๆลูกอะ
วาง อ๋อ
เป็นวาเป็นอมตะ
แล้วก็วางวินวอลอีกอะ
เฮ้ย
อยู่ใกล้อะ
วาร์ป
กูโลมากกูไม่ได้กูต้องหนี
ในไฟมี
Me, did you?
ไปไหนนะ
วินวอล์กมานะโอ๊ต
สี่อะ
โอเค
ไปหมาหมา
สี่วาง
มีตัววินวอล์กข้างหน้าเพชรระวังด้วย
มองวะ
โอเค
ฮะ
ไหนวะ
อ้าว
Didn't think I had it in me, did you?
ตายเหี้ย
มันบอกมันโคตรหนา
โอ้โอ้โห่ไอสัตว
ใช
ผมมาเสิร์ฟเลยอะ
์มองเห็นหัวไฟกู
เออ
หน้าหี ตามดีมเลย
มันเหลือ
They're down to their last Lancer.
ไม่บอกเพื่อนมันเลยเฮ้ยไปทางนู้น
อยู่ทางบ้านมันตัว
ตัวสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะตัวท้ายแล้วตัวท้าย หมอกหนาหนา
อืม
เฮ้ยนู่นนะ เห็นปะ
อยู่บ้าง
เออ
ไปอยู่มิดอะไร
ไม่ไม่อยู่นี่
อืม
วิ่งวิ่งมันวิ่งเข้าหามึงนะ
เป็นสวยด้วยไอ้เหี้ยเป็นพาร์ท
หัวไฟกูมันทะลุหมอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
<laughs>
แคร์ฝั่งนี้ไว้ฝั่งช็อตอะ
อืม
ว่าเธอไหม
ไม่ฝั่งนี้ไม่ดัน
ยิงไปก่อน
มันดันฝั่งเออะดิ
เอเอเต็มเลยเอเต็มเลย
โอเค
นี่
ข้างบน
เยอะ
ตัดไปละ อยู่บน
เฮ้ยแอด
แพท
โอ้ยอยู่ล่างสองตัวแล้วเพื่อน
โอ้โหไอ้เหี้ย ชั้นสอง
Converter is now converting, I guess.
นู่นอีก
เออวางไปเลยมันบวกฝั่งนี้
หนีเลย
กำลังกำลังไปนะ
โอเค
อืมได้อะ
หลังตัวนึง
ข้างหลัง
โอ้โหฟิวไอ้เหี้ย
มันกลับมาเอ้ยเชี่ยซ้ายโอ้โห ยิงขวาซ้ายโผล่
โอ้โหแฟตไอ้เหี้ย ลายกันชั้นสาม
ตายดิตาย
สวย
โอ้
ตาย
กดอะไรนั่งไอ้กดอะไรย่อไว้ไอ้เดินช้า
ของกู alternate อะมันตั้งไว้ alternate มั้ง
Switching sides.
มันจะเนตวะ
default
โอ้
โอ้ยเหี้ยโล่งจัด
โล่งเลยไงโล่งเลย
เดี๋ยวกูดูบีให้ก่อนเนี่ย
น่าจะบีมั้ง มึงยิงเหรอยอด
มันลั่นไงมันลั่น
มีมียอดมี
ที่กูก็มี
ไม่ถอยแล้วนะ
โอ้จะตายแล้วไอ้เหี้ยร้อยยี่สิบเอ็ด
ได้หนึ่ง
โลว่า มีสองตัวข้างใน
เอ่อหกเจ็ด
ตัวนี้อ้อมมั้งเนี่ย
คิดเป็นหกเจ็ด
โว้ว
แม่งอ้อมตัวเดียวไอ้เหี้ย
What I've got. Good to go. Cover or no? One left.
มีอีกกูว่ามี
Them down.
สวย
อีกยอด
Or don't. It's your call, not mine.
เอ้ยบอมดรอป
โอเค เดี๋ยวกูกูเดินไหมฮะ
โอเค
เอาสแกนปักไว้โอ๊ตมีสแกนปะ
ไม่มีสิบห้าวิ
วินวอล์กใกล้มึงโอ๊ต
เฮ้ย เอ้า
เอ้าไม่ใช่เหรอ
เสียงมันดังมากเลย
What the fuck
อยู่ใส่พวก
จะพักแม่งเข้าบี
ฝั่งเนี้ย
อืม
เออยังเหลี่ยม
ไอ้เหี้ยแม่งมาเนี่ยแฟนทอมเนี่ย
โอ้ยเจ็บไม่เห็นว่ะ
มาอยู่แล้วดิแฟนทอมอ่ะ
เอ้ย วิ่งเข้ามาเลยวะ
มันสปอตนะเว้ยมึงต้องยิงอยู่นะ
มีเอเลย เอาปอดกูมา
ไอ้เหี้ยแฟนทอมเวน
ฝั่งขวามันอยู่ฝั่งขวาเรา
ผัดกูดาวแบบ
เฮ้ย
โอ้โห
เหี้ย
กูยิงกด
เหี้ย
กูยิงกด ครับ มันมาตัวเดียวปะเนี่ย
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อสอง
สองตัวตายไปแล้ว
เอ้ยไปไหนกันเนาะ
เพื่อนเพื่อนหายไปทันตาเลย
อยู่อยู่ short อยู่ short short B
โอเค
หน้ากูตัวหนึ่ง
กูหาย กูตัวหายเลยแบบติด
เก้าหกไอ้เหี้ย
แดง เฮ้ยเอ้า
บ้านเราตัวหนึ่ง
บ้านเราตัวแม่งเดินเข้ามาบ้านเรา
บ้านมันตัวหนึ่ง บ้านมันตัวหนึ่ง บ้านมันตัวหนึ่งระวัง A ด้วย A มันมันพยายามจะเดินมา A อยู่เมื่อกี้
โอ้โหเหี้ยนี่ติดเลย
A house without roots may be swept away.
โอเค
อีกตัวหนึ่งอยู่ด้วยกันอยู่ใน
I
spawn
อุ้ยเชี่ย มาล่าหัวกูเลยอีกแล้ววะเอาโคมคุยเลยวะ
อยู่ อยู่แมปเลยเพื่อน
Down to your last enemy.
เออสวย
อีกตัวหนึ่งอยู่ A
ชิเมดเอใช่
พี่หนวดหนวดตัวเพชรมันยาวจังวะ
บอมดับปะ
<laughs> ระวังระเบิดด้วยนะ
เออไว้หนวดไว้หนวดยาวจ้ะ
กด skill มาไว้อะ damage เช็คอยู่วางละ
เอาละ
มีแฟดเปล่าเพชร
ไม่ไม่ได้
ไม่รู้
Converter planted.
นี่ระเบิด
ขวา
โลจัดเลยเฮีย
มันโดนกูไฟเผาไปด้วยกูยิงแล้วไฟเผาอ่ะ
เออ
เนี่ยโบ๊ะ
You've defeated
ลูกซองแบบแรงๆแล้วบีด
ลูกซองกูเจอไอเคเมื่อกี้เลยนัดเดียวเลยแบบ
<laughs> ให้หัว